สวัสดีครับทุกคนผมป๊อป Nucky TV ครับวันนี้เซนเตอร์แบ็กคู่หูแมนยูมาพร้อมกันแบบนี้เราจะพลาดอัปเดตไปได้ไง มาดูกันวันนี้มีอะไรกันบ้างไปครับ ตัวใหม่วันนี้กันก่อนครับนูโน่ตาวาเลส แบ็กซ้ายจากโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับ quest เนี่ยอันนี้ก็ไม่ต้องแปลอะไรนะ เพราะว่า quest เนี่ย <coughs> ทำ SBC นะครับ Academy Upgrade หรือ 82 บวก SBC นะทั้งหมดเนี่ย 50 ครั้งก็จะเสร็จ quest แล้วก็ได้รับนูโน่ตาบาเลสตัว 88 ไป ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวพาไปดู stat ย้อนหลัง แต่ว่าบอกให้ก่อนเลยว่าเท้า 5 ดาวนะครับ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าค่าทำก็ถือว่าค่อนข้างเอาเรื่องอยู่ เพราะว่า แพ็ค 82 Player Pick เนี่ยค่าทำมันใช้ rate 82 เลยนะครับ ก็ค่อนข้างเปลืองตังค์นิดนึง แต่ว่ามันมีเวลาทำ 20 กว่าวัน ก็ค่อยๆทำได้ถ้าใครอยากจะใช้ตัวนี้นะ แล้วก็แพ็คไส้ในเนี่ยก็ถือว่าได้ของโอเคอยู่แบบ 83 double อะไรพวกนี้นะครับ ไส้ในพวกนี้มี 83 double แล้วก็ <coughs> มีโทเค็นด้วย 1 ใบนะ ความจริงก็ถ้าใครไม่ได้อยากทำตัวนี้ทำ SBC 82 บวกครั้งเดียวก็ได้รับโทเค็นแล้วนะครับ ก็ตามสะดวกเลยอยากทำหรือเปล่า ทีนี้วันนี้ประเด็นหลักเราอยู่ที่คู่หูแมนยูนั่นเอง ถึงตอนนี้จะเป็นอดีตไปแล้ว แต่ว่าไม่พูดถึงก็คงไม่ได้นะครับ นี่ครับคริสสมอลลิง rate 88 เป็นร่าง flashback แต่ว่าไส้ในมีเป็นฟิลโจนนะฮะ rate 85 นะครับ ค่าทำเนี่ยฟิลโจนก่อนเลยฟิลโจนเนี่ยค่าทำ rate 83 นะครับ ใช้การ์ดดำ1ใบก็ประมาณไม่แพง 30,000 40,000 นะสำหรับฟิลโจน เดี๋ยวไปดู stat กันอีกทีว่าคุ้มหรือเปล่า ส่วนถ้าจะได้สมอลลิงเนี่ยต้องทำ2 quest นะครับ คือถ้าอยากได้สมอลลิงเนี่ยยังไงทำปุ๊บก็ต้องได้ฟิลโจนมาเป็นแพ็คคู่อยู่แล้วนะครับ rate อีก quest หนึ่งเนี่ยใช้ rate 85 นะครับ แล้วก็ใช้การ์ดดำ1ใบกับนักเตะ rate 87 บวก 1 ตัวนะครับ ก็จะเสร็จ quest นี้แล้วรับทั้งฟิลสมอลลิง เอ้ยไม่ใช่ฟิลสมอลลิง ฟิลโจนกับคริสสมอลลิงนะครับ ผมเอาไป <coughs> มัดรวมกันซะแล้วนะ ทีนี้เราไปดู stat ของทั้ง 3 ตัวที่มาใหม่วันนี้ดีกว่านะครับ มาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับนูโน่ตาบาเลสนะครับ ค่าทำเนี่ยก็มันผมว่ามัน rate 82 อ่ะ คิดดู 50 quest ไอ้ 50 ครั้งอ่ะนะ50 ครั้งก็ผมว่าก็ตีเป็นเงินอาจจะตีลำบากหน่อย แต่ผมว่าก็หลายตังค์อยู่นะครับมาดู stat หน่อยว่าคุ้มหรือเปล่านะครับ ตัวนี้เนี่ย skill move 4 ดาวเท้า 5 ดาวนะครับ อัพมาจากตัวเดิมเนี่ย อัพเท้ามา 1 ดาวนะ work rate เนี่ย high medium นะ trade เนี่ยมี speed dribble กับ cross แล้วก็ <coughs> ทุ่มไกลนะครับ stat เนี่ยความเร็วดีนะครับ 92 แล้วก็ยิงแรงถึง 96 นะ ตัวนี้ passing เนี่ย 80 แต่ว่าไส้ในก็กลางๆนะครับ ส่วน dribbling 88 ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ agi 92 นะครับ ดูดิ ball control กับ dribbling ก็ 88นะตรงนี้ถือว่า dribbling ดีอยู่นะครับ แต่ว่า defending น้อยมากเลยนะ intercept 78 นะครับ heading ก็ 72 ก็ stat เกมรับน้อย ส่วน physical เนี่ย 85 stamina 89 ก็ใช้ได้อยู่ ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะ ข้อดีก็คือเท้า 5 แล้วก็เร็วคล่อง แต่ว่าข้อเสียคงจะเกมรับน้อยหน่อยนะ stat เกมรับอาจจะเบาบางนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ตัวฟรีนะครับตัวฟรี <coughs> และที่สำคัญเลยผมว่าแบ็กซ้ายลีกเอิงมันก็มีตัวเลือกไม่เยอะนะครับ บางคนจำเป็นต้องลิงก์เนี่ยก็มาค่อยๆทำค่อยๆหยอดไปนะครับมีเวลา 20 กว่าวัน นะมาต่อที่ ตัวตึงแมนยูในอดีตกันก่อนเลยนะครับฟิลโจน flashback นะครับ skill move 2ดาวเท้า3 work rate แบบ low high วิ่งแบบ lengthy นะครับมี dive into tackle นะเป็น trait นะครับความเร็วเนี่ย 82 ถือว่าใช้ได้นะครับส่วนเรื่องจ่ายบอลก็ไม่ค่อยดีนะ 66 dribbling ก็ยิ่งแย่เนี่ยแย่หนักเลย ยิ่ง composure 73 เนี่ย โอ้โห ทำไม composure มันอย่างกับดาวรุ่งนะครับ เพิ่งขึ้นทีมชุดใหญ่หรือไงนะ composure น้อยมากนะครับ defending เนี่ย 83 ถือว่าก็ไม่เยอะนะ ในเวลานี้ถือว่าเซนเตอร์นะ defending แบบนี้ถือว่าน้อยนิดนึงนะครับแล้วก็ physical 84 นะครับ jumping เนี่ย 91 เลย แล้วก็ strength 82 ก็ค่าทำมัน 30,000 นะทุกคน เพราะนั้นถามว่าเก่งไหมไม่ได้เก่งหรอกนะครับ ไม่ได้เก่งหรอก เพราะว่า stat เกมรับก็น้อยส่วนเรื่อง dribbling หรือว่า stat สำคัญอย่าง composure react เนี่ยมันก็ไม่เยอะ นะครับ แต่ค่าทำ30,000อ่ะ เอามาเล่น คือมันก็ <laughs> ฟิลโจนเราก็มองเป็นตัวฮาแถมในเกมมันก็มาเหมือนตัวฮาเหมือนกันใช่ไหมเพราะว่า stat มันก็ขาดขาดเกินเกินหน่อยนะสำหรับฟิลโจน ผมว่าถ้าผลส่วนใหญ่คนที่ได้ฟิลโจนมาก็คงอยากจะเล่นสมอลลิงมากกว่านะครับ ไปดูสมอลลิงก่อนเลยแล้วกันนะอ่ะลืมบอกเคมีฟิลโจนเคมียังไงก็ shadow อยู่แล้วนะครับ ถ้าเล่น นะ ถ้าเล่นก็คงต้องฟิลshadow นะฮะ มาต่อที่คริสสมอลลิงนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นพระเอกของวันนี้นะ flashback ราคารวมๆเนี่ย120,000นะครับ ตัวนี้ <coughs> เคยติดการ์ดดำมาแล้วนะ1ใบแต่นี่เป็นการ์ดพิเศษใบแรกนะครับ skill move 2เท้า3 work rate เนี่ยเป็นแบบ medium high trait เนี่ยเป็น power header มี leadership นะ แล้วก็ไม่ได้มีอะไร นะครับความเร็วเนี่ย84 นะครับ speed ต้น 80 กลางๆ แต่ว่า speed ปลาย 88 ถือว่าเยอะอยู่นะ stat จ่ายบอลก็พอใช้ได้ แต่ว่านี่ครับดูค่า dribbling สำคัญเห็นไหมดู reaction ดิ 90 กับ composure 91 เห็นไหมดีกว่าฟิลโจนเยอะแยะเลยนะ composure ของเซนเตอร์เนี่ยก็ เยอะๆก็ยิ่งดีนะฮะ ส่วนเรื่อง defense เนี่ย 87 ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับในตอนนี้แล้วก็ physical เนี่ย 89 เลยแล้วดู strength พี่แก 95 เดิมๆ โอ้โห ผมว่าสมอลลิงเนี่ยน่าเล่นนะ น่าเล่นเลยแหละ ใส่เคมียังไงก็ shadow อยู่แล้วนะ stat เกมรับก็เยอะ แล้วก็ความเร็วเนี่ย 92 ผมว่าไม่มีปัญหา แต่ว่า physical พี่แกเนี่ยตรง strength 95 ผมว่าน่าสนใจนะ เออ ผมว่าสมอลลิงเนี่ยน่าสนนะทีมใครลงทีมได้หรือว่า หาเซนเตอร์เซเรอาอยู่ น่าจัด น่าจัดนะฮะสมอลลิงราคา120,000ก็สมน้ำสมเนื้อ นะครับ สมน้ำสมเนื้ออยู่ <coughs> ใช้ได้ใช้ได้แต่เสียดายนะที่ถ้าใครอยากจะเอามาเล่นคู่กันผมว่าฟิลโจมันอ่อนไปหน่อยนะฟิลโจมันเบาเกินไป ถ้าจะเอามาเล่นตอนนี้ผมว่าเหนื่อยนิดนึง แต่สมอลลิงใช้ได้ครับ ใช้ได้เลย นะโอเค EA ก็สรรหาคอนเทนต์นะครับเป็นคู่เซนเตอร์ของแมนยูที่มาวันนี้ นะ ก็ประมาณนี้แถมวันนี้มี SBC โทเค็นมาด้วย 1 ใบ เท่ากับว่าวันนี้มีโทเค็นมา 2 ใบอยู่ใน quest ตัวฟรี 1 ใบกับใน SBC 1 ใบนะครับทุกคน โอเค อัปเดตวันนี้ครบถ้วนนะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้ ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe ให้ด้วย ไว้เจอคลิปหน้า ไปแล้วครับ